สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่ใน map ของ Your Bizarre Adventure เนาะเป็นแบบโจโจ้อีกเช่นเคย ในส่วนของ part นี้เราจะมาสุ่มหา skin กัน ซึ่ง skin มันก็มีหลายระดับเนาะ ก็จะมีแบบสามัญไม่ธรรมดา epic แล้วก็ตำนานเนาะ แต่ละระดับก็มีเปอร์เซ็นต์ต่างกันนะ เดี๋ยวเราจะเริ่มสุ่ม stand จากอันนี้ก่อนเลยละกัน ของโครงกระดูกของจีซัสเนาะ ว่าเราจะได้อะไรบ้าง เราสุ่มไปสองครั้งเนาะ เพราะเรามีแค่สองอัน โอเค เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลย ตัวแรกมาดูกันว่าเราได้ตัวอะไรเนาะ สุ่มโครงกระดูกเราก็ต้องอัพค่าโชคให้เราตันก่อนเนาะ ถึงมันจะแบบใช้โครงกระดูกได้นั่นเอง โอเค ตัวแรกที่เราได้มาคือ ดับเบิลยู เอ เออก็ค่อนข้างจะดีเนาะกันหนึ่งในสี่นะ ตัวที่สอง ได้ไปเป็นทักหนึ่งเนาะ ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ดีนะ พี วี พี แบบเก่งมาก ต่อไปเราไปขายของแล้วก็ไปสุ่มของกันนิดหน่อยเนาะ เพื่อเราไปสุ่ม stand แบบแอโร่นั่นเอง เราต้องขายของแล้วตังมาสุ่มนี่แหละ ถึงมันจะแบบได้ของดีอะไรที่แบบได้บ่อยๆหน่อยนะ รอบนี้ก็ได้ซอนมา ก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าไม่เกลือ ถ้าได้เพชรนี่คือเกลือสุดละ ใน slot machine นี้เนาะ แค่สุ่มลูกศรก่อนอันแรก เราได้มาเป็นเอื้อโอ้โหโดนอีกแล้ว สุ่มไม่ไหลมันต้องแบบโดนคนมาตีให้ stand หายตลอดอะโอ้โห ได้แบบบริสุทธิ์ไอซ์เกตมา ได้เรือเพื่อนกรีนเนาะอ้าวได้นกย่าง อันนี้เป็น Great Experience ปืนชุดก่อนอีกแล้วอะอันนี้ ว้าว ไอตัวหมอกจำชื่อไม่ได้อ่ะ อันนี้เป็นไอตัวกุญแจแล้วไอตัวเต่า อันนี้ได้ของบูจาโรตี้ไม่ค่อยได้ใช้เลยอ่ะ อยากได้มี skin อ่ะ โอ้โห เบ็ดตกปลา ไม่มี skin ให้เราเลยเหรอ เอ้ย นี่ได้แล้วเนี่ยเฮลเฟนกรีน ตัวนี้เป็น skin เนาะ อยู่ในระดับอะไรเอ่ย ระดับของธรรมดาเนาะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เออ ก็ตีไปแล้วกัน เรามาดู โอ้โห บริสุทธิ์อีกแล้ว เบส อะไร โอ้โห ได้บ่อยจัง ได้ปืน อันนี้เป็นนกสายฟ้านะ รีทิ้งไปเลย ต่อมา โอ้ย โอ้โห อันนี้คอมโบยับเชียว เป็นตัวอะไรเอ่ย โอ้โห เต่าอีกแล้ว กุญแจ ไม่ได้ใช้แล้ว skin โอเค เดี๋ยวเรามาทำการ Requiem Stand เราดีกว่า ตัวนี้เป็น Stand ของ Star Platinum เนาะ จะ Requiem เป็น Star Platinum The World เอ๊ะ สุ่มหา Stand ได้เหมือนกันนะ สุ่มหาแบบ skin ของมันนะเนาะ Requiem เสร็จปุ๊บ อันนี้คือ skin หรือเปล่า หรือว่าปกติอ่ะ อืม ขอไปดูก่อนว่า คือ skin ไหม เอ้า ไม่ใช่ อันนี้เป็นแบบ Requiem ปกติเนาะ อันนี้เราได้ Star Platinum แบบ skin มาแล้วเนาะ มาก่อนตั้งแต่ก่อน Requiem นั่นเอง แล้วเราจะดูการ Requiem ของเราว่า มันจะเปลี่ยน skin ให้เราไหม โอเค โอ้โห skin ไม่เปลี่ยนนะ ยังเป็นแบบ skin เดิมเนาะ ไม่เปลี่ยนแปลงเลยอะ ผมอะไรก็ไม่ฟูขึ้นนะ เหมือนเดิมทุกอย่าง แค่ใส่ Requiem เข้ามา ตัวนี้เป็นคิงคิมสันที่เราจะ Requiem นั่นเอง คิงคิมสันเป็นแบบตัวที่ Requiem แล้วแบบ ดูได้โหดมากอะ skin คือเท่จัดๆอะ เรามาดูกันว่าเราได้อะไร อันนี้เป็น Requiem ครั้งที่สามของเราเนาะ อันนี้ skin ธรรมดา แค่ธรรมดาก็เท่แล้วนะ เรามี Requiem แค่สี่อันเนาะ ใช้ไปแล้วสามอัน อันนี้เป็นอันสุดท้ายแล้ว เราใส่ให้คิงคิมสันเหมือนเดิมเนาะ ที่ตัวที่สองเราจะ Requiem นั่นเอง ก็ จัดไป เอ้ย มีโหลด yes ซูคุนะ นี่ตัวนี้เป็นระดับของ Legendary เนาะ ของคิงคิมสัน Requiem ซูคุนะตัวนี้เนาะ ซึ่งแบบ เท่มาก สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไป